สวัสดีค่ะวันนี้พลอยไปซ้อมรำเป็นกินนารีมานะพลอยเหนื่อยมากพลอยก็เลยจะมาร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งนะคะ ก็ลองท่อนฮุกเนาะชื่อเพลงว่าเลิกกันสานะคะ พลอยลองท่อนฮุกแล้วกันนะ เลิกกันสา หนอ ลาบ่ต้องทนฝืน ฮอดมื้ออื่นให้เจ้าตื่นมาเป็นคนใหม่ เลิกกันสา หนอลาอย่าเศร้าอย่าเสียใจ ให้เจ้าคิดง่ายๆซ้ำว่าเจ้าเสียควายแค่โตหนึ่ง เลิกกันสา หนอลาบ่ต้องทนฝืน ฮอดมื้ออื่น ให้เจ้าตื่นมาเป็นคนใหม่ เลิกกันสา หนอลาอย่าเศร้าอย่าเสียใจ ให้เจ้าคิดง่ายๆซ้ำว่าเจ้าเสียควายแค่โตหนึ่ง ให้เจ้าคิดง่ายๆย้อน ว่าฮักเจ้าหลาย ควายเลยยอมจากลา บ๊ายบายพลอยร้องแค่นี้นะพลอย ท่อนธรรมดาพลอยร้องยังไม่ค่อยเก่งยังไม่โอเคเท่าไหร่เนาะ ก็เพลงต่อไปเป็นเพลงอะไรนะคะพลอยจะลงติดๆกับคลิปนี้เลยนะก็ บ๊ายบาย